มีกุ้งหอยปูปลามีหมดทรัพยากรในในในเขื่อนนี่ ถือว่าเป็นเป็นแหล่งทองคำ ในในแอ่งของบ้านทับปลา
เฮากางมองกันบ่ล่ะ เฮากางปั๊บเฮาสิไล่กลับไปกลับมามันสิได้ของมันเองเพราะว่าปลามันหลายปลามันชุ่ม
ขุมทรัพย์ คำสั้นๆที่ชาวบ้านทับปลา ตำบลหนองสวง อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ให้คำนิยามชุมชนของตนเองที่ตั้งอยู่ริมเขื่อนลำปาว พื้นที่ที่พวกเขาดำรงชีวิต ซึ่งสะท้อนว่าเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีคุณค่า ความอุดมสมบูรณ์ สร้างอาชีพและรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่
ตามที่กะอยู่มานี่ประมาณยี่สิบกว่าปี ที่อยู่มา ก็เห็นชุมชนเขาหากินแบบแบบมีความสุขเด็กน้อย เกิดขึ้นมาเขาเจ้าก็มีความสุขในการหาปลา
บ้านทับปลา เกิดจากคนต่างถิ่นมารวมตัวกัน และตั้งถิ่นฐานขึ้นเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน เริ่มจากหนึ่งหรือสองครัวเรือน จากนั้นก็มีคนทยอยเข้ามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นชุมชนที่ใหญ่ขึ้น ชาวบ้านที่นี่จึงไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง
แต่ก่อนนี่นายหลวงเพิ่นมาตั้งเขื่อน ตั้งเขื่อนลำปาว ที่นี่ป่ามันป่าในเขื่อนมันก็หลาย ที่นี่ อำเภอบ้านไผ่เพิ่นเพิ่นมาหากินแบบตั้งทับตั้งทับอยู่ ต่อมาก็มีพี่น้อง เขามารวมหากินนำ มารวมหากินก็เริ่มเป็นมาเรื่อยๆมาหากินต่างคนต่างมาบอกว่าป่าในเขื่อนมันหลาย
มันหลายหลายจังหวัดหลายอำเภอมาอยู่นำกันเนี่ยอาจารย์ หนึ่งจังหวัดขอนแก่น สองอุดร สามโคราช สี่สารคามครับมาอยู่ร่วมกัน ผู้นั้นก็ว่าปลาหลายผู้นี้ก็ว่าปลาหลายแม่นบ่ล่ะ ก็ได้มาอยู่นี่
บ้านทับปลาเป็นหนึ่งในห้าสิบกว่าชุมชนที่ตั้งอยู่ริมเขื่อนลำปาว มีบ้านตั้งอยู่ประมาณ เก้าสิบ หลังคาเรือน และมีประชากรประมาณ สามร้อย คน ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือการทำประมงน้ำจืด ทั้งการดำรงชีวิต และการหารายได้ จากการหาปลา กุ้ง หอย และสัตว์น้ำอื่นๆ รวมทั้งการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากเขื่อน ชาวบ้านทับปลาอาศัยเขื่อนลำปาวในการดำรงชีวิต
ได้ซุปปลาครับปลาสอยปลาเกีครับปลาตะเพียน ลายปลายครับ
พ่อหาปลาแบบนี้มาจักปีแล้ว
หามา หกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ดปีแล้ว
ครับ
เป็นคนบ้านทับปลาเลยแม่นบ่หรือพ่ออยู่บ้านใดครับ
ครับ เป็นคนมาสปาโดยกำเนิดเลยครับ ก็คิดว่าก็ดีก็ไปทำงานกรุงเทพครับ เพราะไปทำงานกรุงเทพมัน มันค่าใช้จ่ายหลายอย่างครับ
อืม
เฉลี่ยต่อมื้อได้มื้อละจักบาทครับ
ก็มื้อละห้าร้อยครับสี่ร้อยห้าร้อยนี่แหละครับ
อ๋อมื้อละสี่ร้อยห้าร้อย
ครับ
ปลาหลายปานใดครับจั่งสิได้สี่ร้อยห้าร้อย
ก็ประมาณ สามสิบโลครับ
อันนี้พ่อมาเฮ็ดจั่งใดเอาครับปลานี่เฮ็ด
ครับนี่เอาควงควงแหนี่ล่ะ ไป
ได้ปลาหยังแหน่ล่ะครับ
ปลาสวายปลา ปลาขาวปลานี่นะ ปลาเก
ได้บ่ครับหมานบ่มื้อนี้
ก็ดิให้ว่าพอได้กินนี่ดอก มากันกับสองลำกับสี่คนก็สิ แล้วมันค่ำแล้วก็สิเมื่อมันอากาศบ่ค่อยดี
ด้วยความที่ชาวบ้านที่นี่ทำอาชีพประมงเป็นหลัก โดยเฉพาะการหาปลาขายในหลากหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นก็คือแพสะดุ้ง แพขนาดเล็กที่ชาวบ้านใช้อาศัย ใช้หลับนอน ใช้หาปลา เรียกได้ว่าเป็นบ้านกลางน้ำดีๆเลยครับ
ก็ต่างกันคือว่ามันอยู่พี้มันก็สบายแหล้ว มันบ่วุ่นวายในนั่นเด้ เฮาฮอดยามหาก็หาฮอดยามนอนก็นอน ค่ำมาก็นอนบ่ได้ไปไสมาไส
ในฤดูน้ำหลากที่สามารถจับปลาได้เยอะ จะทำให้สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านทับปลาได้เป็นอย่างดี โดยชาวบ้านจะไปหาปลาแล้วนำมาขายให้กับแม่ค้าคนกลาง ซึ่งเป็นคนในชุมชนที่เป็นแหล่งรับซื้อและกระจายสินค้าไปขายยังที่ต่างๆ โดยจะมีพ่อค้าต่างถิ่นมารับปลาจากบ้านทับปลานำไปขายอีกทอดหนึ่ง นี่เป็นความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรและเศรษฐกิจชุมชนของบ้านทับปลาที่ขับเคลื่อนผ่านการทำอาชีพประมงนอกจากการจับปลาสดๆในเขื่อนไปขาย ชาวบ้านทับปลายังมีการแปรรูปอาหารให้มีความหลากหลายมากขึ้นอีกด้วย เพื่อเพิ่มช่องทางการขาย โดยอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือปลาส้มและส้มปลา ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากปลาอีกมากมาย
ก็มันก็เฮ็ดมาแต่น้อยแต่พู้นล่ะแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดมา เซาเฮ็ดมันก็โดนอยู่ล่ะจ้ะ ก็เราแต่มาเริ่มกิจการหว่างประมาณแปดเก้าปีนี่ล่ะ ก็เขาเจ้าก็ลงหาซุมผู้ชายก็ลงหาซุมแม่หญิงก็มาคั่วปลาคั่วหยังรับจ้างจั่งซี้แหมจ้ะ มันก็ห่าลางมื้อก็ได้หลายล่ะเป็นหมื่นสองหมื่นก็ได้อยู่ล่ะจ้ะแต่ว่าเราแฮ่งก็มันก็เป็นเงินหมุนแหมจ้ะ เงินหมุนแล้วแต่คันยามเราเฮ็ดส้มออกไปจั่งซี้ปลาหลายแม่นบ่ถ้ามีลูกค้ามาหลายเราก็ได้ข้าวหลาย มันก็ปลาเข้ามาจั่งซี้เราก็เป็นเงินหมุนออกไปเรื่อยเรื่อยหมุนออกหมุนเข้าแหมจ้ะ เป็นส้มก็เขาเจ้าก็มารับเอาแหมจ้ะเขาเจ้าก็มารับเอาไปขายต่อ เราก็เป็นผู้ส่งผู้อัด อั่น ปิดอัดนี่ส่งไปเลยจั่งซี้นะเป็นกิโล
บ้านเฮานี่ก็เป็นขุมทรัพย์ที่ชุมชนของเฮาอ่าได้นำมาเนาะค่ะ มาเพื่อว่าถ่ายทอด เอกลักษณ์ของชุมชนของเฮาอย่างเช่น หาปลาจั่งซี้ก็หาแบบวิถีชีวิตชุมชนชาวชาวประมง หาจากเขื่อนขึ้นมาเฮ็ดกิน เป็นปลาเป็นปลาพื้นบ้าน เป็นปลาของบ้านเฮาเองบ่ได้ไป อ่าซื้อปลาจากทางอื่นมาเนาะค่ะจุดเด่นของบ้านเฮาก็คือ ปลาในน้ำของเฮานะคะ เป็นขุมทรัพย์ของบ้านทับปลาเลยทีเดียวค่ะ
เมนูเด็ดๆก็มีห่อหมกปลาช่อน แต่ว่าเนื้อเนื้อนอกนี่คือเป็นเนื้อปลากายขูด เอามาโขลกใส่พริกแกง แล้วก็เอาไปนึ่ง ค่ะ เป็นเมนูที่หาง่ายในพื้นที่บ้านเฮา ค่ะอ่าซุ้มนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของเฮาอยู่แล้ว คือแหนมปลากายแล้วก็ ส้มปลาตัวใหญ่บัดถ้าภาษาไทยก็ว่าปลาเจ้าเนาะนั่นแหละ แล้วก็จิ้มจุ่มปลาสบายมีในพื้นที่อยู่แล้ว หมกไข่ปลาก็แซ่บนั่นไข่ปลาขาว ค่ะ แกงส้มนี่ปลานิลปลาช่อนก็ได้ในพื้นที่ของเฮา ผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง
ที่บ้านทับปลา แม้จะมีคนจากต่างถิ่นหลากหลาย แต่ก็มีวัฒนธรรมและประเพณีร่วมกัน ที่สร้างความสามัคคี และช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรอีกด้วย
อ่าขอกราบขอบคุณพี่น้องชาวบ้านทับปลาครับทุกๆคนทุกๆท่านเด้อ ครับที่มาร่วมกันในวันนี้ ครับวันนี้ก็ออก เข้ากับได้ทายถ้ำครับแบบ
ให้เจ้าของบ้านซุ่มเย็นขึ้นน้ำให้เด้อ
หมู่บ้านของเรา ครับ ให้ความสะดวกสบายของลูกของหลานเด้อพี่น้อง เอาชูมือกันเลยเลย
ดีอยู่ ผู้เฒ่าก็ดีเด็กน้อยก็ดี ร่วมไม้ร่วมมือกันดี สร้างสรรค์ซอยกัน ผู้ละไม้ผู้ละมือ เฮ็ดอันนี้กันมาซอยกันว่าอันนี้ผู้เฒ่าก็ให้ซอยกัน แห่ออกไปแห่มือแห่ก็ไปแห่ พระเวทเขามาพา พระเวทเขามากัน พวก เล็กน้อยคนหนุ่มคนสาวก็ฟ้อนน้ำดนตรีน้ำยังออกมาแห่มาแต่หนองน้ำพุ่นละ เอามาเข้าวัดเข้าว่าเขา
ที่นาฏมเหสี เปลี่ยนเครื่องสูงทั้งสองวาดงดงามพอยอง เพื่อสิกลับขึ้นนองนครท้องของเกิง นิ้วทอนเก้าแล้วเก้า เชิญไปของประเทศบ้านในมันหงจำเรื่องสี
นอกจากวัดที่เป็นศูนย์รวมที่ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดประเพณีและวัฒนธรรมร่วมกันขึ้น ชาวบ้านทับปลายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ นั่นก็คือศาล หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าศาลปู่ตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชน ตั้งอยู่เกาะกลางน้ำ ข้างในจะมีวัดและพระสงฆ์พำนับอยู่ ซึ่งการเดินทางจากหมู่บ้านไปดอนปู่ตาต้องนั่งเรือข้ามไปเท่านั้น การตั้งบ้านเรือนอยู่ในพื้นที่ของกรมธนารักษ์ หรือในอีกมุมหนึ่งคือการเข้ามาบุกรุกพื้นที่ของทางราชการเพื่ออยู่อาศัย แต่ปัจจุบันได้รับการผ่อนปรนให้สามารถอาศัยและทำกินได้ แต่ไม่สามารถออกเป็นโฉนดที่ดินได้ การดำรงชีวิตของชาวบ้านจึงต้องพึ่งพาการทำประมงเป็นส่วนใหญ่ เขื่อนจึงเปรียบเสมือนลมหายใจของพวกเขา ซึ่งเป็นแหล่งอาหารและรายได้หลักของชาวบ้าน
บ้านนี้นี่มันเป็นที่จับจองเนาะปัญหามันก็มีอยู่ตตอนแรกมันก็บ่มีมันก็บ่มีหน่วยงานที่เข้ามารังวัดที่ดิน ที่นี่มันก็เกิดกระแส กระแสว่าการอยู่พื้นที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยที่เฮาบ่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย มันก็มีกระแสไปว่าผู้อยู่ผู้อยู่แบบที่ว่าบ่มีค่าเช่ามีรายได้ประจำจังซี้ โลกโซเชียลมันก็ไกลเนาะเดี๋ยวนี้ ที่นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเขามาเขามารังวัดที่ดินของกรมธนารักษ์เพื่อจะเฮาได้เสียค่าเช่าแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งว่า เวลาเวลาบ้านบ้านเฮานี่มันเป็นอย่างนี้เฮาก็สิได้ได้การได้รับความช่วยเหลือที่ถูกต้อง ถ้ามุมมองอีกด้านหนึ่งแต่ว่าคนส่วนใหญ่เพิ่นก็บ่เข้าใจ ในการที่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็มีการประชาคมก่อนหน้าที่เพิ่นสิเข้ามารังวัด แต่แต่คนส่วนใหญ่เขาเจ้าคิดว่าที่ดินที่เพิ่นอยู่นี่มันเป็นที่ดินของเขามาจับจองโดยที่ว่าบ่บ่บ่เสียเงินก็ได้จังซี่นะ
ปัจจุบันบ้านทับปลาได้เป็นหนึ่งใน หกสิบสาม ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีในจังหวัดกาฬสินธุ์ ชุมชนเล็กๆ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของวิถีชีวิต มีต้นทุนจากทรัพยากร สภาพแวดล้อม และวิถีชีวิตท้องถิ่นมาเป็นเครื่องมือในการยกระดับและพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน อย่างไรก็ตาม นี่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ยืนยันถึงความสำเร็จในทันทีของชาวบ้านทับปลา แต่ในอีกด้านหนึ่ง ก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของชุมชน ที่เริ่มต้นเรียนรู้ เพราะยังมีอีกหลายด้านที่ต้องพัฒนา ต่อยอด รวมถึงแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
ก็ถือว่า อ่าก็บ่ทันถึงเต็มร้อยเนาะเพราะว่ามันเป็นชุมชนน้อยๆ แต่ว่าการขับเคลื่อนหรือว่า อ่า เข้มแข็งบ่ก็ถือว่า เต็มร้อยสำหรับบ้านนี้แต่ว่าสำหรับความพร้อม ความพร้อมนี่ บางเทื่อบ้านนี้เขาเจ้าก็หากินเนาะหากินหากินทุกมื้อ จังซี่ การที่ว่าอ่าความพร้อมเขาเจ้ามีบ่ กับกับพอประมาณเนาะค่ะการที่ว่าเฮาสิมาร่วมกลุ่มกันกับกับเหตุกับงานใหญ่ๆที่ภาครัฐโยนลงมาให้จังซี่ ก็บ่ถือว่าพร้อมปานใดเนาะค่ะ
การที่บ้านทับปลาได้เป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ทำให้ชาวบ้านเกิดความภาคภูมิใจและตื่นตัวมากขึ้น ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันขับเคลื่อน ตามแผนการพัฒนาชุมชนอย่างเต็มที่ เพราะหวังว่าโครงการนี้จะนำไปสู่การยกระดับเป็นชุมชนท่องเที่ยวอย่างเต็มตัวในอนาคต
การเปลี่ยนแปลงของชุมชน เริ่มกระตุ้นกระตุ้นชุมชน ให้มีความพร้อม ในการเตรียมรับรับ สถานภาพที่หน่วยงานโยนงานลงมา บ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาก็มีความพร้อม ถ้าสมมุติว่าเฮาประชาสัมพันธ์ว่ามื้อนี้นักท่องเที่ยวสิเข้ามาเสียก็มีการร่วมตัวกัน มีความสามัคคี กันเนาะค่ะถือว่าเป็นจุดดีที่ชุมชนของเฮาแต่ก่อนนี่ต่างคนต่างอยู่อยู่ไผอยู่มัน แบบว่า วิถีบ้านๆ ต่างคนต่างกินต่างคนต่างอยู่แบบบ่มีบ่มีบ่มีว่าสิมานั่ง จับกลุ่มคุยกัน แต่ตอนนี้จุดเปลี่ยนของชุมชนนี่คือว่า มีมีความสามัคคีกัน ให้ความร่วมมือ เนาะค่ะในการที่เตรียมความพร้อมต้อนรับงานที่ทางภาครัฐ ให้ ลงมากับชุมชนทับปลา มีความตื่นตัวบ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยเยาวชนเนาะค่ะ มันก็ต้องซอยกัน
แม้โครงการโอท็อปนวัตวิถี จะเข้ามาเติมเต็มให้บ้านทับปลาให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวที่สมบูรณ์ขึ้น แต่ก็ยังมีเสียงสะท้อนในอีกด้านหนึ่งว่า กิจกรรมอาจไม่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของชุมชน
สำหรับโครงการนววิถีมันก็มีทั้งด้านดีด้านด้านลบเนาะเพราะว่ามันเป็นโครงการใหญ่ที่ทางรัฐบาลเพิ่นก็เล็งเห็นความสำคัญ ในชุมชนที่มีศักยภาพ บ้านทับปลาก็เป็นหนึ่งในในชุมชนที่ที่ถือคัดเลือกขึ้นมา ในการร่วมไม้ร่วมมือกัน ถือว่าชุมชนบ้านทับปลาให้การร่วมร่วมมือ ที่ดีนะคะแต่ว่ามองอีกด้านหนึ่ง ก็คือทางภาครัฐ ให้งบลงมามันบ่สอดคล้องกับบริบทชุมชน ที่เราจะดำเนินโครงการ
ด้วยปัญหาที่ดินทำกินไม่มีโฉนด อาชีพหลักจึงเป็นการทำประมงในเขื่อน เขื่อนจึงเปรียบเสมือนลมหายใจของคนที่นี่ พวกเขามีกฎกติกาชุมชนร่วมกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรนี้ไว้ เช่น ห้ามจับปลาในฤดูวางไข่ และการทำพิธีสืบชะตาปลา บ้านทับปลาไม่ใช่หมู่บ้านที่สมบูรณ์แบบ ภายในชุมชนก็มีปัญหาที่หลากหลายไม่ต่างจากชุมชนอื่นๆทั่วไป การร่วมแรงร่วมใจพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว จึงเป็นอีกหนึ่งความหวังของชาวบ้านที่จะเข้ามาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจและยกระดับรายได้ให้กับชุมชน นี่เป็นเรื่องราวของบ้านทับปลา ชุมชนประมงขนาดเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ริมเขื่อนลำปาว ชุมชนที่เต็มไปด้วยต้นทุนทางทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ในน้ำ ที่แม้ชาวบ้านจะต่างที่ต่างทางมารวมตัวกัน แต่ด้วยความเป็นคนอีสานที่มีวัฒนธรรมและประเพณีเดียวกัน ทำให้วันนี้บ้านทับปลากลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และกำลังจะพัฒนาเป็นชุมชนท่องเที่ยวอย่างสมบูรณ์แบบในอนาคต